สวัสดีครับ พบกันวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ตลาดหุ้นเขียวต่อครับ บวกเล็กน้อยแต่มากพอที่ทำให้ดัชนีตีฝ่าแนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดได้อีกครั้งหนึ่ง แม้ว่านักลงทุนต่างชาติวันนี้จะขายขายไม่มากครับ และนักลงทุนในประเทศทั้งสามกลุ่มซื้อหมดครับ แต่ก็ซื้อไม่มาก เรียกว่าวันนี้ เป็นวันแซ่จ้อง นักลงทุนทุกกลุ่มคุมเชิงครับ ไม่ค่อยซื้อขายมากนัก ทำให้มูลค่าการซื้อขายต่ำสุด ก็น่าจะรอบ หลายสัปดาห์แล้ว ไม่ถึง สี่หมื่น ล้านครับซื้อขาย เอาละครับ ก่อนที่จะลงรายละเอียดตลาดหุ้นของเราไปดูเพื่อนบ้านย่านเอเชียก่อนครับ วันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกัน ส่วนใหญ่ปรับตัวลงครับ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวลงไป สองร้อยสี่สิบเก้า จุด ดัชนีห้างเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงลงไป สองร้อยสี่สิบเจ็ด จุด และที่จีนลงไป ห้าสิบสาม จุด กลับมาดูของเราครับ ดัชนีปิดที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยห้าสิบจุดสามหก จุด เพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดห้าแปด จุด มูลค่าการซื้อขายบางเฉียบเลย สามหมื่นเก้าพันสามสิบเก้า ล้าน ห้าอันดับหุ้นที่มีการซื้อขายสูงสุดครับ ปตท.สผ.อันดับหนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท บวกมาหนึ่งบาท ปตท.สามสิบห้า บาท ลงไป ยี่สิบห้า สตางค์ เค ที บี สิบเก้าบาทสามสิบ ลงไป ยี่สิบ สตางค์ เคแบงก์ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทห้าสิบ สตางค์ ลงไป ห้าสิบ สตางค์ และ ซี พี แอล หกสิบสี่ บาทห้าสิบ บวก ยี่สิบห้า สตางค์ ส่วน การซื้อขายนักลงทุนรายกลุ่มครับ เริ่มที่ นักลงทุนสถาบัน วันนี้ซื้อสุทธิ สี่ร้อยแปดสิบสาม ล้าน พอร์ตโบรกเกอร์ซื้อสุทธิ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้าน รายย่อยครับซื้อสุทธิ แปดสิบแปด ล้าน ส่วนฝรั่งขายกลุ่มเดียว แปดร้อยห้าสิบ ล้าน ต้องบอกว่าสถานการณ์ในระยะสั้น ยังไม่มีปัจจัยชี้นำ แต่ในซีกโลกตะวันตกตลาดหุ้นส่วนใหญ่สดใสครับ บวกเล็กๆ ยุโรปบวกกันทุกตลาด ประมาณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับฟิวเจอร์ดาวโจนส์ล่าสุดบวกไป ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ต้องตอนนี้ลุ้นปัจจัยภายนอก ลุ้นว่าตลาดหุ้น ในซีกตะวันตก ปิดเขียวเขียว เขียวเยอะๆ หรือขึ้นเยอะๆ โดยเฉพาะดาวโจนส์นะครับ อาจจะส่งผลในเชิงจิตวิทยา ปลุกให้ตลาดหุ้นเพื่อนบ้านเนี่ยฟื้นขึ้นมา ซึ่งเราก็ขอ เกาะ ขากางเกงไปด้วย ขึ้นจะขึ้นไปด้วย ไหนๆก็มาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดอีกครั้งละ ไปต่อครับหวังว่าพรุ่งนี้ส่งท้ายสัปดาห์ แต่ก็อย่า อย่าหวังมาก เพราะว่าไม่มีปัจจัยชี้นำเลยนะครับ ข่าวดีชิ้นใหม่ๆยังไม่เกิด และวันนี้ เป็นภาพสะท้อนว่าเมื่อไม่มั่นใจในทิศทางตลาดหุ้น ทุกคนเลือกที่จะ รักษาตัวเอง ปลอดภัยไว้ก่อน ไม่ซื้อไม่ขายมากนัก และพรุ่งนี้ส่งท้ายสัปดาห์ครับ อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดที่เราผ่านขึ้นมายืนเหนือวันนี้อาจจะยืนอยู่ไม่อยู่ได้เหมือนกัน เพราะว่าส่งท้ายสัปดาห์เนี่ยนักลงทุนชะลอการลงทุน อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเช้าๆนะครับ ตื่นขึ้นมามาดูโลกกันใหม่ ที่คิดว่าไม่สดใสอาจจะสดใสก็ได้ พรุ่งนี้ส่งท้ายสัปดาห์ปิดตลาด กลับมาคุยกันใหม่ครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ